ครับสวัสดีทุกท่านครับ ผม เพิ่งจบไลฟ์ไปเมื่อช่วงเย็นนี้นะครับ แต่ว่า มีความจำเป็นต้องมาไลฟ์ต่ออีกนิดนะครับเกี่ยวกับพื้นที่ ที่สระแก้วนะครับ ดูมันจะมีปัญหา เกิดขึ้นตามมานะครับ ก็ต้องขอเรียน เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบนะครับ หนึ่ง การที่ท่านผู้ว่าราชการ สระแก้วกับที่ดินจังหวัดสระแก้ว ไปชี้แจงออกสื่อแบบนั้น มันทำให้ ฝ่ายกัมพูชาฮึกเหิม นะครับ โดยท่านไปชี้แจงว่าพื้นที่สามเหลี่ยมที่กัมพูชาเข้ามายึดถือครอบครองนั้นคนไทยยังไม่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ ทางตัวแทนชาวบ้านนำโดยคุณวีระสมความคิดก็ไปสอบถาม นะครับ ท่านผู้ว่าก็ ชี้แจงว่า พื้นที่ตรงสามเหลี่ยมไม่มีเอกสารสิทธิ์ โดยให้ที่ดิน จังหวัดมาชี้แจงแทน พอไปสอบถามคุณวีระ ซึ่งรู้จักพื้นที่ตรงนั้นดี ว่าเป็นพื้นที่แผ่นดินไทย คุณวีระเคยไปเหยียบแล้วแต่ถูกทหารกัมพูชาจับกุมตัว แล้วก็ตัดสิน ในข้อหา อะไรก็ไม่รู้นะครับไปจำคุกคุณวีระถึงสามปีมั้งครับ พื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่แผ่นดินไทย ที่ รัฐบาลในอดีต ใจบุญ ตั้งให้เป็นศูนย์อพยพ นะครับ จะใครปล่อยปละละเลยมาไม่รู้ปล่อยให้คนกัมพูชามาตั้งรกรากปลูกบ้านเรือนอาศัยอยู่ตรงนั้น การที่เจ้าหน้าที่ของรัฐเรา โดยที่ดินจังหวัดอ้างว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์ตามความเข้าใจของตัวที่ดินจังหวัดคำว่าเอกสารสิทธิ์หมายถึงโฉนดอย่างเดียว ทั้งที่ชาวบ้านเขามีใบสคหนึ่งนสสองนสสาม ตรงนี้ถือว่าเสียหายร้ายแรงนะครับ ตอนนี้ประชาชนชาวกัมพูชาลุกฮือขึ้นมา ใช้ไม้เป็นอาวุธ นะครับ ทหารไทยกำลังล้อมรั้วก็เอาไม้ทิ่มแทงตีทหารไทย หรือ ลวดหนาม สถานการณ์จะเกิดวันต่อไป อย่างไร ผมเป็นห่วงเลยต้องมาไลฟ์ต่ออีกนิดนะครับช่วงสั้นๆตรงจุดนี้ ถ้าเขาลื้อรั้วลวดหนามแล้ว ก็ล้อมใหม่ นะครับพร้อมกำลังคนให้เยอะ นะครับพร้อมกำลังคนให้เยอะ โล่กันกระแทก แก๊สน้ำตา รวมทั้ง อาจจะต้องใช้กระสุนยางด้วย กรณีที่ มีประชาชนสมมุติว่าเขาลื้อรั้วไปแล้วนะครับ มีประชาชนชาวกัมพูชาเข้ามาบุกเข้ามา กลับเข้ามาสู่ สิ่งปลูกสร้างบ้านเรือน ใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจครับ เข้าไปทำการจับกุมดำเนินคดี ในข้อหา เข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย เจ้าหน้าที่ตำรวจไปจับกุมครับและเอามาควบคุมขัง อยู่ตามระเบียบของตรวจคนเข้าเมืองเลยครับ เข้ามาร้อยคนก็จับร้อยคน เข้ามาสองร้อยคนก็จับสองร้อยคน ทหารกัมพูชาจะมาช่วยก็ใช้อาวุธประจันหน้ากัน ใช้อาวุธประจันหน้ากันนะครับ เอาตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเข้าไปทำการจับกุมครับ แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายไทยเพราะเป็นแผ่นดินไทย ในข้อหาเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย นะครับ จะทำการเอามาขังไว้ที่สวนพลูก็ได้นะครับร้อยสองร้อยคนสามร้อยคนก็ต้องดำเนินการครับ ต้องมีความเด็ดขาดครับ ส่วนผลที่ตามมา ส่วนผลที่ตามมาจะต้องมีการปะทะกันก็ปะทะ ปะทะกันก็ปะทะนะครับจะทำสงครามกันอีกรอบก็ต้องทำต้องมีความเด็ดขาดครับณเวลานี้ต้องมีความเด็ดขาดครับ ปล่อยให้เข้ามาเลย ร้อยสองร้อยคนสามร้อยคนก็ใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจครับซอฟซอฟ เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปทำการจับกุมตัว ข้อหาเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะครับ ดูพาสปอร์ตดู border pass ด่านมันปิดอยู่คุณเข้ามาไม่ได้อยู่แล้วคุณเข้ามาเหยียบแผ่นดินไทยจับดำเนินคดีตามกฎหมายครับ นะครับ ใช้หลักอย่างนี้ครับใช้หลักอย่างนี้นะครับนี่ต้องออกมาพูดในช่วงสั้นๆนะครับช่วงสั้นๆนะครับ ผมรู้ว่าเจ้าหน้าที่ปวดหัวเจ้าหน้าที่ปวดหัวว่าจะแก้ไขสถานการณ์อย่างไรนะครับ ถ้ารั้วลวดหนามรื้อไปแล้วไม่เป็นไรปล่อยเข้ามาเลยครับ พรุ่งนี้เอากำลังตำรวจไปเลยนะครับชุดควบคุมฝูงชน สักสองร้อยคนสองกองร้อยก็ได้สามร้อยคนนะครับแต่ทหารต้องเตรียมอาวุธไว้ให้พร้อมเลยนะครับ เดี๋ยวทหารกัมพูชาตามเข้ามา ทหารกัมพูชาเข้ามาก็จับด้วยครับต้องจับกุมทหารกัมพูชาด้วยตามกฎหมายไทย เป็นผืนแผ่นดินไทยคุณวีระแค่ไปเหยียบยืนเฉยๆยังจับดำเนินคดีขังคุกตั้งสามปี จะเป็นทหารกัมพูชาหรือเป็นประชาชนชาวกัมพูชาเข้ามาก็ต้องจับกุมตามกฎหมายไทยครับต้องเด็ดขาดรัฐบาลก็ต้องเด็ดขาดตรงจุดนี้ครับไม่อย่างนั้นแก้ไขปัญหาตรงนี้ไม่ได้นะครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับจะมาแจ้งเรื่องนี้ขอบคุณครับ ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลพิภพนะครับบารมีของพระสยามเทวาธิราชที่ปกป้องบ้านเมือง บารมีของพระแก้วมรกต บารมีขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน แคล้วคลาดจากพยานอันตรายทั้งปวงนะครับ และเป็นกำลังใจให้พี่น้อง ชาวสระแก้วที่สูญเสียที่ดินไป ถึง สามถึงสี่สิบ ปีที่จะได้ที่ดินกลับคืนมานะครับขอบคุณมากครับ